เดินเดินเดินมาถึงนี่แล้วจ้า อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย รับจ็อบอุ้ยฟ้าใสมากแล้วไม่เหมือนที่ภาคเหนือนะคะเนี่ย สวยมาก วันนี้เราจะนอนที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปส่องนก กำไรชีวิต สวับสวับสวับ นี่บ้านพักของเรา โอ้โอ้โอ้นกอะไรอ่ะ เดี๋ยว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  นี่ห้องพักของเรานะคะเรานอนแบบนี้ ไหน
มันก็เดินเข้าไปไม่ไกล ขึ้น
ข้างบนใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมที่เราดู
ก็ฝั่งตรงนั้นฝั่งตรงข้ามบ้านพัก
อ๋อไปทางบ้านพักเหรอ
อืม
เดี๋ยวขอเดินไปดูเองได้ไหม
ที่ดูนกไม่เข้าไปไกลนะฮะ
ไม่ไกลค่ะ
นิดเดียว
เลยร้านค้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงที่บ้านพักหัวหน้านะคะ เดินไปประมาณ200 เมตรนะคะ
200 เมตรเอง
โอ้สบาย สัก2 โลเดี๋ยวพาพี่ติ่งไป200 เมตรที่นั่งนี่แหละ
ไปไปงั้นเดินได้เดี๋ยวไปไป
200 เมตรโถ
200 เมตรเอง ดูนกอ่ะ เนื้อ 2 กิโล
เนี่ยค่ะเดินเดิน
น่ารักกิ๊บเก๋กุก้านี่ หน้าตาอย่างนี้ด้วยโอ้ยไปทำบ้านฉันสักหลังดีไหมนะไก่ทอง นำให้ด้วยเด้อ ที่นี่เป็นห้องน้ำรวมเราต้องไปเข้าห้องน้ำข้างบน วันนี้นะคะดูพระอาทิตย์ตกก็มีหาดทรายอีสานเนาะนี่ ไม่ใช่ทะเลนะน้ำโขง สวยมากที่พักของเราอยู่ตรงโน้นค่ะข้างบน สีชมพู บน นี่ มีวิวพระอาทิตย์ตกด้วยดูด้วย สวยแน่ มีหาดทรายให้เดินเล่นด้วยนะ สวยเนาะ อำเภออะไรนะ ที่ไหนเนี่ยพี่ติ๋งที่เนี่ย
โพนพิสัย
โพนพิสัย มี
จังหวัดหนองคาย
เรามาดูพญานาคตอนกลางคืนดูรอยตีนพญานาคดู ใช่หรือเปล่าคะ
ที่จะดูบั้งไฟพญานาค
นี่ไงรอยเท้าพญานาค สีเขาควายชัดๆตีนควายใช่ไหมเนี่ยพี่ติ๋ง เนาะน่าจะเป็นควายนะ <laughs> มีกลีบด้วย ใช่พญานาคนี่สู โอ้ยวันนี้ขับรถมาไกล ไกล วันนี้เราจากแต่เจ้าเราอยู่ไหนแน่พี่เต็ง เมื่อเช้าเราอยู่ที่ไหน เมื่อเช้าเราอยู่ที่ไหน
เลย
เลย ฉันอยู่เลยฉันก็มาที่นี่ พรุ่งนี้ฉันจะไป พรุ่งนี้เราจะไปภูทอก ว่ามันทัวร์อีสานชัดๆโอ้บ้านหลังฮะนะพี่ติงดูมันสะท้อนอันนั้นน่ะ พระอาทิตย์ตกอ่ะดู คักคักคัก คักคัก งามแท้ ภาษาอีสานงาม งามขนาดที่เป็นวัน
เราไปจุดที่ใกล้ที่สุดของฝั่งโขงนะ
เดี๋ยวไปซอบผู้บ่าวลาวดีกว่า พี่ติงไปรอรับพูดตรงนั้นนะเขาจะไปดอ
รีบไปหาสาวลาว
เดี๋ยวเราข้ามน้ำสองคนเราไปหา ผู้บ่าวกับผู้สาวลาว โหเมื่อเช้านี่มา ดีสุดๆ
แค่100 เมตรเองมั้งเนี่ย100 กว่าเมตรถึง
พี่ว่าที่ติ่งว่ามันลึกไหมมันน่าจะเชี่ยวนะมันดูน้ำมันไหลแรง
ก็ แหลม
มันไม่มีสะพานข้ามไปเนาะเขาไม่ให้ข้ามแหละโควิด เดี๋ยวตายเขาไม่ให้กลับประเทศไทย ที่นี่ไม่ค่อยมีควันเหมือนเชียงใหม่เด้ แว่นตาเป็นอะไรนะมองอะไรไม่เห็น วันนี้นุชไปดูนกที่อะไรนะภูสันทราย ภูสันทราย เลยมาไม่เห็น อุ้ยบ้านหลังนั้นน่ะ งามแตะงามว่ะ เขาให้เช่าเรือเล่นไหมหาพี่ติงเช่าเรือบ่
ใช่บอกไม่ใช่
น่ะพี่ติงดูน่ะ พยุ่มนะเรือมันใช่ไหม
เรือจากฝั่งลาวข้ามมา
ซื้อปลามาสิ <laughs> ซื้อปลามาทำอาหารเย็นวันเนี้ย โอ้เตียวอีกอ่อนแข็งเหมือนกันเด้อ มันนี่มันลอยปิ่น
ไก่เนี่ย
เนาะ ไกลอยู่ เราพักอยู่ข้างหลังเนาะค่ะสีชมพู ชมพูตรงนู้น เฮ้ยมีนกบิน งามแตะงามมา แน่แน่ไม่เห็นนกเว้ย สวยเนาะ เขาไปทำซุ้มนั้นไว้ทำไมเนี่ยเล่นสงกรานต์เหรอโอ้พี่ติ่งดูเขา แบ่งเส้นแล้วสงกรานต์นี่ต้องจัดหนัก
เนี่ยที่นี่เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดของแม่น้ำโขง
อ๋อเป็นสุดว้าวไปเลยเนาะ ไป พร้อมยังเดี๋ยวนุชจะพาพี่ลุยเอง
เนี่ยนอกนั้นก็ไม่มีห่างหมดเลยครับ
แต่จุดนี้อาจจะลึกก็ได้นะพี่ติ่ง แต่อันนี้ก็ทรายเว้าเข้ามาเยอะเหมือนกันแล้วเนาะที่เราเดินมาเนาะ ประเทศลาวอยู่ฝั่งนู้น ถ้าพี่ติ่งอยาก พี่ติ่งรู้ว่าถ้าเราข้ามไปเนี่ยตายเอา เนาะ ไม่งั้นเราก็ข้ามมาแล้วสิมันข้ามง่ายเราจะใช้เรือทำไมเนาะ โอ้แต่ถ้าน้ำเนี่ยหน้าน้ำนี่ถ้าจะแบบ อยากเห็นเนาะมันเป็นยังไงเนาะ เขาอาบน้ำได้นั่นน่ะ
แล้วเล่นน้ำ
โอ้ยิงป่ารู้น่ะ
มีปลาด้วย
จับปลาได้ด้วย ได้ก่อหา พี่ติ่งดูตรงหลังนู้นน่ะ พี่ติ่งดูตรงหลังนู้นน่ะ มันเป็นอะไรคะรีสอร์ทหรืออะไรคะ นั่น
น่าจะรีสอร์ท หลังคาสีแดงๆนะ
เออหลังคาสีแดงๆอ่ะ เป็นร้านโรงงานโรง
ตรงนี้เป็นจุดที่เขาไอ้นี่หมดเลย ดูบั้งไฟพญานาค
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ทั้งเส้นเลยเนี่ย
เหรอ โอ้นั่นมันจะไกลไกล อยากเห็นเหมือนกันนะบั้งไฟพญานาค พี่ติ่งเคยมาดูไหม
ไม่เคย โอ้คนแน่นมากจองกันเป็นเดือนหลายเดือน
เหรอ อ๋อเขามานอนที่นี่เลยเหรอ เสียงอะไรเนี่ย อ๋อเรือ พระอาทิตย์ก็ตกไปเรียบร้อยแล้ว อยากนั่งเรือแต่ก็ไม่ได้นั่ง ถ้าเขาเปิดประเทศไม่มีโควิดนะว่าจะไปประเทศลาวจริงๆนั่นน่ะติ
ว่ายข้ามเลย
ฮะจะจ้างเรือเข้าไป สงกรานต์มาใหม่ปะ มาเล่นน้ำตรงนี้ไง ก็ต้องกั้นไว้นะพี่ติ่งเนาะมันต้องไหลอะเนาะ ต้องทำแนวไว้อันตราย
นี่เราพญานาค
ใช่ใช่ใช่นี่รอยพญานาคเนี่ย ดูชัดเจนมากเลยรอยพญานาคมีสองตัว ไปปุระขึ้นบกไปปุระพญานาค ต้นไม้ต้นนั้นสวยนะพี่ติ่งเนาะน่ะ หลังแท้งสามใบน่ะ ต้นสำสาน่ะ พรุ่งนี้เราจะไปดูภูทอกว่ามันจะสวยงามแค่ไหน เราติดตามเราในคลิปดิค่ะ ไปกินข้าวนี่เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ ประมาณดูพระอาทิตย์ตกนี่ดูพระอาทิตย์ขึ้น โอ้สวยจัง ตอนนี้6 โมง ที่นี่ นี่สุดเขตประเทศไทย เหนือสุดเหรอ ปากซัน นี่คือภูทอก ภูทอกภูทอก อันนี้เหรอ อันนี้เหรอที่มามันอะที่จะไปอะ อ๋อมีจุดถ่ายรูปหลายจุดแล้วนะ เอาไงขั้นแรกก็หอบแล้วเนี่ย เห็นแล้วมันจะปิดหูดังเลยนะ
มีติดพิษให้ได้
หายใจยังธรรมดายังจะลำบาก
อ้างอย่างเดียว
ปุ่น จุดสิ้นสุดของเราก็คือหน้าผายอยๆป่ะนะพี่ติ๋ง พี่ติ๋งต้องถ่ายรูปขึ้นไปถ่ายรูป
ถ่ายตอนหอบ
เจมไปเป็นมือกล้อง
แต่สวนสัตว์เลยไหม
เออเนาะมันสวนสัตว์เลยนะ นี่มันเป็นหมาหินแต้ว่าหมาหินอย่างนี้ หินธรรมชาติกันเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ สำรวมนะจ๊ะสำรวม ที่วัดนะไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวเขาบอก ห้ามส่งเสียงดังที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว นี่ค่ะเราจะขึ้นไปบนนี้นะคะบุญเท่าค่ะ รถมานี่กี่วันแล้วเนี่ย มาตั้งแต่วันที่อะไรอ่ะ ที่8วันที่9 10 11แล้วเนี่ย ยังอยู่อีสานเลย เอากันจนเบื่อ อะไรอะไร ดู
ชั้นสี่
ชั้น4ดูเลยนะ นี่
อีกนิดเดียว
นิดเดียวจะเย่เย่ นิดเดียวเองให้จะขึ้นทางเรียบหน้าผาแล้วนะ ไปขึ้นไปขึ้นไป ลุงขึ้นไปลุงติงขึ้นไป เออชันนะเนี่ย เราขึ้นมาเราถ่ายข้างล่างอะ โอ้พี่จริง ไปไหนเนี่ย
ไปนู่นเลย
โอ้ยตัวอยู่ข้างล่าง
อันนี้ชมวิว
อ๋อนี่ไปชมวิวเหรอ
ขึ้นไปดู
ติงต้องมาถ่ายรูปสิ สูงสั้น โอ้นี่ไงเราเดินขึ้นมาตั้งไกลแล้วพี่ติง ข้างหน้าจะมีสลิงให้เราโหนลงไป แวบแต่เสียดายมันไม่ใช่ที่ท่องเที่ยว เนี่ยสวยไหม แวบแวบ ภูทัก เออสั่นดีเหอะ โอ้ นี่ทางเดินที่เรามาจุดเริ่มต้นข้างล่างดู หมอกควันเริ่มจะมาแล้ว ชื่อควันไฟนะ ควันไฟนะไม่ใช่หมอก สวยดีนะ ถ่ายรูปก่อนเสียวหน้าดู นี่เนาะ ดู
ชี้ไปกูสองชิ้นหมดไปแล้ว
หมดตั้งแต่สามชั้นสามแล้ว โอ้โหสภาพเราเดี๋ยวดูเราจะขึ้น
แดดแล้วมาจนตายพอดี
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน
ชั้น3ขึ้นชั้น4แล้ว
เหงื่อเป็นเม็ดเม็ดที่มานี้เรามาถึงแล้วมาถึงแล้ว อัสซะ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 เราข้างล่างเราข้างล่างโอ้ยสวยขึ้นมาสวยขึ้นมา สมกันจริงๆเนี่ย ที่เราไต่หน้าผาไปอ่ะอุ้ยมันอยู่ข้างบนเลยนะ มีหลายซอกคอยจอยเข้าไปดูวิวมันเถอะก่อน นี่มันบึงอะไรไม่รู้นะ เขียวๆนี่คือต้นยางทั้งหมด ฟ้าฟ้าฟ้าส่วนปลายฟ้าคือควันไฟนะคะ ดูเสียวดีจัง เนี่ย ข้างบนละบนสุดมาแล้ว ไม่เห็นมีอะไร เป็นป่า เขาให้เดินป่าอีก1 กิโล แวดขึ้นไปแวดขึ้นมาตรงเนี้ย ตรงนี้เย็นเนาะ ที่เราเดินมาที่บันไดนี่ร้อน แต่แถวเนี้ยเย็น ฮะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย มันเป็นไปแวนมันเหมือนกันหมดเนี่ยที่เราลงมาตรงนี้หรือยังเนี่ย ฮันไอพี่ติงชั้น9ชั้น9
ชั้นเก่า
ชั้น9
ชั้น9
ชั้น7
ถ้าอย่างในชั้น7
อันนี้ชั้น7อ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณติงค่ะวันชั้น7เป็นไงคะ
สุดยอดนกกระเทศ
อยากขึ้นมาข้างบนล่ะซอยยิกยิกเป็นได้สวรรค์ชั้น7
ไม่หลังไม่ต้องซอย
เราไม่ได้ซอยมาชั้น7ค่อยๆมา ตลกไม่ติงเลย โอเคกับจัดหลัดลงขนาดนั้นน่ะทิ้งขนาดแล้วน่ะ จะลงไปนะ เฮ้อ นู่นน่ะเรามาทางบนขั้นกากี่นะ
นี่เพิ่งชั้น7
ไม่กี่ชั้นนะ
ไปชั้นไหนอะ หมดแล้ว
เออ เป็นไง
เดี๋ยวดูนุชบอกไม่กินนะเดี๋ยวดูนะ
เออดูด้วยมันอ้วนแล้วความอ้วน พี่ติ่งนุ่นใส่ข้าวมันมาแล้วเหรอ ข้าวเหนียวนะสังขยาพี่ตู่ซื้อมาให้นุ่นใส่มาแล้วเรียบร้อยหนึ่งจ๊อก
ย่อยหมดแล้วแหละ
ที่ต้นอะไรนะ
กินใบย่อยตั้งแต่ชั้น1
นี่นุ่นมาจากป่านี่ก็พานุ่นมาเดินป่าโอ้มันจริงๆ เออ เออ เนี่ย
ที่บ้านไม่มี
พบแล้วสวรรค์ชั้น7ของเราและแล้วเราก็มาสิ้นสุดตรงหน้าหาอาชูอีก
ฝาจู หาคู่ยังไม่เจอ
เออนนคนพูดบอกว่า ก่อนจะข้ามสเต็ป หาชูต้องไปหาผัวก่อน <laughs> ดูเขาแขนเสื้อคงได้หรอกนะ
ใครจะเอา
เดี๋ยวเอาลูกกุยจดวะ พี่ตู่เจ๊ทอมเหรอพี่ตู่บอกว่าเป็นสาวห้าวดีกว่า
ใครเอา
ไม่ต้องขอ ยิงอย่างทรนงเนาะ ขึ้นคานยังมีศักดิ์ศรี
สุดแล้วไม่มีให้ขึ้นแล้วนะ
พอแล้ว <laughs> ยึดละขึ้นคาน ดูห้องบนนู่น ฝั่งนู้นมันมีอีกลูกนึง เนี่ยเมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างเนาะยังมาสูงข้างนี้
นี่ก็ขึ้นลูกปุ่นกะ มันก็จะตามกันนี่ก็เท่าๆกัน
อันนี้ไง
ไปลุงนู้นไหม
น่าจะสูงกว่านี้เนาะ
ไปเคาะระฆังเอาลูกนู้น
ไปสิ เอารถไปจอดไหนหรือว่าเราต้องเดินลอดป่าไป ดูสิทางเดินไม่มีอะไรเลยนะ
ต้องลัดป่าไป
คุณนุชอันนี้สุดยอด
สุดยอดไหน จริงเหรอเดี๋ยวน้องขอดูหน่อยสุดยอดจริงเหรอ
อย่าอย่าอย่า
ฮะ อย่า ขอเขาบอกว่ามันสุดยอดเราก็อยากเห็นความสุดยอดมันเป็นจะไง
นี่ทางเดินเขาเนี่ย นี่มาดูทางเดินเขานี่
อ๋อเราต้องเดินไปอย่างนี้เหรอ
มันจะโยกกันลงไปด้วย
โอ้มันเหมือนมันประเทศจีนเลยเนาะพี่ติ๋งเนาะ เราต้องเดินลงไปข้างล่างนะ อันนี้ไปไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้ก็บอกเราไปไม่ได้
อ้าวไปไม่ได้
อันนี้มาชมวิว
แล้วไปมาเขียนอย่างที่นี่เนี่ยใช่
อันนี้มาชมวิว
เรามาดูนี่
อ๋อมันจุดชมวิว นี่ไงพี่ติ๋ง จุดชมวิวมันอะ สุด
เนี่ยผาหำหดเนี่ย
จริงเปล่าหดหรือยังหดยัง
มันหดตั้งแต่ชั้นหนึ่ง
หัวหด หัวหด
เดี๋ยวเมื่อกี้เราเดินลงไปปะ เมื่อกี้เราเดินตรงนั้นปะ อู้ดังมาได้นะมันเป็นเทศพระ นะนะนะ โอ้ นั่นน่านั่นน่า นั่นน่า ตอนแรกขึ้นไปอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนตรงนี้ ข้างบน เดินอ้อมลงมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินลงมามาตรงนี้ ลึกขนาดนั้นนะ นี่ไงที่ฉันอยากมาภูทอก บนไปเดินมาแล้วนะ บนภูเขาเนี่ยเป็นต้นป่าไม้ไม่มีอะไร แล้วเราเดินมาที่ศาลาพระ นะแผลนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะขึ้นไปเลยจ้า จัดแล้วลงไปเห็นแล้วนะ ระวังอันตรายสะพานลื่นนะจ๊ะพวกเธอ พาต้องทึ่ง ห้ามเบียด ห้ามขีดเขียนหิน ให้ดีนะเวลามาสถานที่ท่องเที่ยวเมื่อกี้เห็นเลิฟสุมันจะเขียนหาไปแสงอย่างเลิฟสุเลิฟแสงอย่างตรงนี้ ที่สุดเราก็เดินมาถึงข้างล่างขึ้นไปหมดแล้วนะ รอบเขารอบทุกชั้นแล้ว มาดู สบายๆนะ น่าจะมาเที่ยวกันเนาะ มาได้อยู่ ไม่ได้เหนื่อยอะไรเท่าไหร่ค่ะ เดินบันไดแบบ ง่ายๆ ชิวๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่องเพราะรักพาตะลอนค่ะ บ๊ายบาย